พี่น้องนะครับบรรยากาศเตยล่านะครับ
เอาหลวงพ่อ
อาฉากฤาษี
หลวงพ่ออันนี้ม่วนนี้ม่วนมีม่วนยัง
ก็หาน้ำห้อนน้ำซ่ามาถวายตีนะ
โอ้ยจักไรอันนั้นพ่อมากกับเป้ามันเย็นจังเสียมากที่แตกกันกับหลวงพ่อ
เขาเขาเอิ้นน้ำฮ้อน
เฮ้ยเนาะ
ว่าจะไหน
หลวงพ่อ
บักเงาะ
โอ้ยผมก็บอกว่า
บ่ทันได้อาบน้ำอยู่นี่เลย
ฮะ
เมื่อนี้บ่ทันได้อาบน้ำอยู่อยากอาบน้ำได้เลยไอ้
ว่าอาบน้ำ
อย่าอาบน้ำบ่
นั่นแหละกูกำลังอยู่แกงโยไปอาบน้ำตามไม่ให้กูอาบน้ำ
เอาจังสิหลวงพ่อ
ฉากฤาษีครับพี่น้อง
เดี๋ยวผมก็บอกว่านี่สิไปอาบน้ำอยู่สาหลังวัดเท่านี่ล่ะ
จ้า
เอาไปอาบอาบแบบอย่าอย่าไปเห็นโดนแล้วมันจะพุน
โอ้ยมันบอกคุณดอก
เจ้าอะไรกับวะ
ตามไม่กูอาบน้ำ
เออตักกะทิตักนี่สิเรียนเดี๋ยวมันจะบอกคุณ
ไป
โอ้ยไปไปไป
นะครับฉาก
ย่างมันพวกมัน
ฤาษีครับพี่น้องครับฉากนี้ฤาษี
เนี่ย อันนี้กัน
ย่างอยู่วัดหัวแตกอยู่วัด
โอ้ย
บอกเองอะไร
เอาบางนี้ละ
มึงนี่นะเนาะ
สายน้ำนี่ละ
ไม่น้ำจังไหนมันเลิกได้เขาจังไหนจังสิตักหอดจังสิตัก
เลิกอยู่บ่ มันเลิกอยู่บ่วะ
เลิกตัว
เหงาก่อน
เอา
เฮ็ดฐานะมาอ่าปึ๊บไปน้อง
เออ
ผมไปได้
เออ
ไปเนาะ
ว้าวลงทุนเดี๋ยววะ
แม่นยังก็ตัวแห้งดึงต่อแล้ว
เลิกบ่วะเลิกบ่
ฮะ
เลิกบ่
เลิก
ไอ้รีบข้าว่าไอ้ใส่เกิดขาวมา
ผมไม่ยังไง
ไอ้เอียง
ไอ้
เอียง
ต้นเดียวเนี่ย
ต้นยัง
ไม่เอา
มีสี่งา
ฮะ
สี่งาสี่สีบัว
พูดแม่ต้นเหรอ มันเป็นสี
ปลา
แล้วเราเห็นต้น
นี่นะเขาเอิ้นดอกจำปาเลยจะอุ่นร้อยน้ำมาจากที่
นี่บ่หลวงพ่อ
เฮ้ย
นี่บ่เอ้ยดอกจำปาแม่ยัง
มีวันเรียก
ฮะ
มีวันเรียก
โอ้ยโอ้ยลูกกว้างลูกกว้างเออ
หลวงพ่อ
เออ
มันมาไม่เรียก
นี่ก็ยังกัน
มันมาไม่เรียกเขาเอิ้นโลหิต
เลิกยิ้ม
อ๋อ
หากเขาเอิ้นเรียกโยภาคอีสานเอิ้นเรียก
เอา
เดเตล่าดิพ่อ
โลหิต
ฉากอันนี้ดิ
เอาเรื่อง
ฉากฤาษีบ่ในฉากนี่
แม่น
โอ้
อันนี้ฤาษีสีอ่าปลุกเสกให้กุมารทั้งสี่
ครับ เนาะ
อ่ากลับร่างขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนนักแสดงชุดใหม่
คนเราเคารพ
จากชุดใหม่เป็นชุดใหญ่ชุดนี้จะเป็นมานะเพชรบ้านแพงยูโรต้นน้ำแล้วก็
เอานี่
ฉากนี้กำลังดีดิเนี่ย
อ่าชุดใหญ่นี่จะเป็นฮอตดี้ทวีศักดิ์
พระเอกไงเพิ่นล่ะ
เอกอธิวัฒน์
ครับ
อ่าเอกอธิวัฒน์แล้วก็จะมีไดมอนด์
ว่าที่หาที่แปดต้องมาเลยที่นั่นว่าที่แต่หลวงพ่อ
ขนาด ฤาษี
สิมาทอง
ทองสิบแปดกับทองไม่อีมาเสีย
จะปริมาตรจะปริมาตร เอา มายกมือมาพร้อมกัน
เอาว่า
เออ มา
เอาว่างไว้ก่อนหลวงปู่
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ซอยจูซอยจู
ซอยจูหวยว่าจันหลวงพ่อ
ไปเที่ยวกินเนาะ ภาษาถูก
เอา
เออสา
หลวงพ่อยังคือเทศหาแต่แนวกินเนี่ย คือสิ
บ้านนี้เพิ่นเป็นบุญ
ตอนนี้เพิ่นเป็นบุญ
เออกินหัวนะ เอาข้าวปูนมากินแน่เด้อ
เอาข้าวโพดมากินแน่เด้อ
โอ้ยจะซอยจูเนาะ
หาแต่
กินข้อน้ำมันนี่
สิพ่อน้ำก่อนผมรอสิพ่อเอาเอา
น้ำยากะทิจะเอามา
น้ำยากะทิจะเอามา
โอ้ป้าเขาบอกแอคโคไหมมาขัดเนี่ย
น้ำยาปลาอาตมา
น้ำยาปลา
น้ำยาปลา
อาตมาจัญญา
ห้วยหลวงพ่อพ่อแม่แล้วได้นี่
หาแต่เรื่องฉันหาแต่เรื่องกินเนาะ โอ้ยเนาะหิวเขาที่เนาะ
สาธุสาธุสาธุ นะมาตาโตโคตะอรุณตาตามังธรรมตะโต
อืมตรวจสอบ
อ้าวอิติปิอิติ
เป็นจะน้อยเนี่ย
อิติปิ อิติปิอิตุปุอิปูยู
โอ้ยเนาะ
เอามาไม่มาอีหลีไปหลวงพ่อมีติปีกูอยู่อยู่
เออ เจ้าจงกลับเกิดมาเป็นมนุษย์มนาตอนนี้เพี้ยเพี้ยเพี้ย
หลังจากฤาษีลายเวทมนต์ในขณะนั้นกุมารทั้งสี่ ก็ปรากฏตัว
เอามาไม่ขึ้นแล้ว
สองกุมารทั้งสี่ มอบหมายหน้าที่ให้กุมารทั้งสี่ ให้พระพีทวีศักดิ์
เฮ้ยเฮ้ย
เอกอภิวัตรและ
พี่หลอก
ไดมอนด์ฤทธิไกร
ผู้ใดเนาะ
พี่หลอกลิง
ได้ทำทาย
เฮ้ย
หลวงพ่อจะไปใกล้หลวงพ่อไม่ได้เลย
อย่าไปใกล้เลยหลวงพ่อ
ตั้งร่างมันจะใส่
ผู้ใดล่ะครับครับผมเป็นงูเหลือมเนี่ย
แย่ มันเป็นงูเหลือม มันเป็นสี
พระฤาษี
เออ
พระฤาษี
นี่แหละผู้เสกเจ้ากลับขึ้นเป็นมนุษย์มนา
อย่ามาไก่เลยอย่ามาไก่เลย
จ้ะ
ยา
หวานนั่นเป็นอะไร
หลวงตา
ไป
หลวงตาเป็นคนสุบสุบที่เป็นผมขึ้นมาบอกครับ
แม่ละลูกแม่ละลูกเจ้า
เราบอกผมจะเป็นลูกเต่าเล่าไปล่ะครับหลวงตา
หลวงพ่อเจ้าเป็นผู้ชาย
พ่อแม่
พ่อเจ้า จุลามณี
พอจุลมณี
แม่น่ะชื่อนางปทุมมา คือแม่น้อยนี่แม่หลวงนี่ขัดขวางเป็นพวกนิสาลิทยา เออเป็นคนกระคาเอาขนมมาเบีย
พี่น้องยังอยู่กัน
เจ้าตายไป
ครับ
ต้นจะปากก็มาตัดร่องน้ำมานี่เนี่ยแต่ว่ากูเห็น ก็เลยจะเอาเจ้าคู่นี่นะ
ผมเมื่อกี้พอ
จบชาตินี้เตยล่าครับพี่น้องโอ้
ไปหาพ่อกับแม่นี่
เป็นคนเอาหอดพ่อกับแม่
ครับ
ยาก กูสิให้ไปโยกูว่าหันกูมองไปดอก
จะไปแบบไหนล่ะครับครู
เออกูที่เสกเป็นเรื่องกับเราให้พวกเจ้าพูดไป น้ำเขานี่กูก็เสกเป็นน้ำพูดแล้วตั้งแต่ที่ถึงเข้าที่นครอยู่แล้วเมืองพัทยานคร
เอาเปล่าดีกัน
สาธุสาธุสาธุ จงเป็นผู้อา เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
หลวงพ่อ สมองไปไหนเอ็นตาได้ที่นวดไปแสงสีพอ
เนี่ยความสุข ตัวลูกตัวหลานอีก
สามพ่อไปไหนเอ็นตาได้ที่ก็ไม่
มันบ่เป็นหรอก
ไม่มาเป็น
บ่เป็นหู
ไปหลวงพ่อ
ขอบคุณหลวงตาหลายๆครับเลยขี่เรือครับ
หลวงพ่อ พวกพวกเราขอไปแล้วพวกไอ้ไอ้คนไหนบอก
เดี๋ยวพูดก็ไป
อยู่ผู้เดียวนะ
ไปไปก็แล้ว
แต่หลวงพ่อยังป่าเมียมาหลวงพ่อต้องอยู่ไหนอยู่ผู้เดียว
หลวงพ่อ ก็จะว่าจังสันจังสี่ไม่รู้เลยเขาบอก
ว่าว่ายัง
ถ้าหลวงพ่อมาสึกมาสึกขึ้นกลับไปหาพ่อของโอ้ว่าสั่น
เออ ไปสิกูจะไว้นะพูดสิ
สิตอนไหน
ฮะ
สิตอนไหน
แก้ไว้กูสิ
บอกว่าคือหลวงพ่อสิไปไหน
ไม่หาเนี่ย
ไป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 ก็ได้เหรอ
ลาหลวงตาได้ครับเด้อ อยู่ดีแม่ได้
ไปเดินทางตลาด
สวดสวดพี่น้องสวดสวด นิทานสี่ยอดกุมารบ่ทันได้จบอีหยังแต่เวลาของ
โอ้โอ้
บ่อยากใกล้พี่น้องแต่เวลานั้นผจญมา
ก็ไม่จะสอดแท้
ขอบคุณแฟนๆขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณ
โอ้อยากเตะล่ะ
กำลังใจที่ของ
ครับพี่น้องเวลา ยิ้วเขาอ่ะพ่อน่ะ ครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ไปจะมีกันครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาติดตามกันไหมครับจากนี้ครับวันเกิดพี่พี่น้อง
ติดต่อแทน